สวัสดีครับผม Mr. Blue นะครับวันนี้ก็จะมา Review Anime ใน season fall 2020 กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมา Review เรื่อง Tonikaku Kawaii นะครับกับเรื่อง Majo no Tabitabi นะครับว่าผมรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ได้ดู Anime 2เรื่องนี้จบนะครับ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มที่เรื่องแรกนะครับกับเรื่อง Tonikaku Kawaii นะครับหรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือใจยังไงภรรยาของผมก็น่ารักนะครับเรื่องนี้นะครับผมให้ 8.5 เต็ม 10 นะ Anime ที่นำเสนอความรักของคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่อาจจะดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เรื่องนี้นะครับถ้ามองในด้านโรแมนติกถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแต่ที่เด่นสุดๆเลยก็คือการล้อเลียนที่แทรกไปในเรื่องทำให้เรื่องนี้นะครับจากที่ดูเป็นแนวโรแมนติกธรรมดากลับมีสีสันในขณะเดียวกันนะครับก็ดำเนินเรื่องไปในตัวด้วยส่วนตัวนะครับฉบับ Anime เนี่ยทำได้สนุกไม่แพ้ฉบับมังงะเลยนะซีนโรแมนติกพอมาดูใน Anime เนี่ยถือว่าหวานกระชากใจคนโสดกันเลยทีเดียวถึงแม้เรื่องนี้นะครับในด้านเนื้อหาเนี่ยจะดูเบาไม่มีอะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างในเรื่องเนี่ยพยายามทำได้ดีที่สุดเลยนะครับว่าง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้ฉากธรรมดาดูสนุกไม่น่าเบื่อทำยังไงก็ได้ให้ฉากโรแมนติกทำให้คนโสดเนี่ยอิจฉาทำยังไงก็ได้นะครับให้เห็นความน่ารักของภรรยามากที่สุดอะไรแบบนี้ครับถึงแม้มันจะธรรมดานะครับแต่ก็มีของอยู่นะครับฉบับ Anime นะครับถือว่าจบได้ประทับใจเลยเลือกตอนที่ถูกจังหวะไม่ปลายเปิดไม่ค้างคาส่วนตัวนะครับผมอ่านฉบับมังงะมาก่อนยอมรับว่าช่วงแรกๆเฉยๆนะแต่พออ่านมาเรื่อยๆเนี่ยกลับชอบในการเขียนเนื้อเรื่องธรรมดาให้มีอะไรมากกว่านั้นครับซึ่งฉบับ Anime ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมผ่อนคลายไปกับความน่ารักและความตลกของคู่รักคู่นี้ครับก็ Review Tonikaku Kawaii มีเพียงเท่านี้นะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่อง Majo no Tabitabi นะครับเรื่องนี้ ต้องให้9เต็ม10เลย โดยรวมนะครับเป็น Anime เรื่องที่ชิลแต่ดูเพลินมากเลยนะครับหลายตอนก็นำเสนอออกมาดีมีทั้งข้อคิดสอนใจและเป็นเรื่องที่ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในการเดินทางนะครับได้พบเจอเรื่องราวที่ดีและ dark เรื่องนี้นะครับเหมือนเป็นบททดสอบชีวิตของอีเลน่าเลยนะครับเรื่องนำเสนอการก้าวข้ามวัยได้ดีเลยโดยส่วนตัวเรื่องนี้ในด้านการนำเสนอต้องการให้ dark อยู่แล้วนะครับเรื่องนี้จะทำให้เห็นว่าโลกไม่ได้สวยงามหรือสวยหรูไปซะทุกอย่างอีเลน่านะครับเป็นตัวละครที่สื่อได้ถึงหลายอย่างทั้งความเข้มแข็งเศร้ามีความสุขอุปสรรคที่เจอมากมายผ่านการเดินทางของเธอมีทั้งสุขมีทั้งเศร้าค้าไปครับโดยส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องที่ดูเพลินมากการนำเสนอเรื่องราวการเดินทางผ่านแม่มดผู้ใสซื่อเนี่ยก็ทำได้ดี อาจจะมีบางตอนที่ผมคิดว่าปูเรื่องมาได้น่าเบื่อและดูแตกต่างกันบ้างบางตอน แต่สิ่งที่ทำได้ดีและไม่ตกเลยก็คือ การผจญภัยในที่ต่างๆ และเขียนเรื่องราวลงในหนังสือของเธอครับ ในส่วนของเรื่องเล่าเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ และเรื่องนี้มีสิทธิ์มีภาค2นะ เพราะว่าจบไปเปิดกับตัวละครใหม่ครับ <laughs> ก็สันนิษฐานไว้นะ ผมคิดว่ามีอยู่แล้วนะภาค2ถ้าปลายเปิดขนาดนี้มีตัวละครใหม่มานะครับ ในส่วนของตัวละครเนี่ยอิเลน่ากับซายะเนี่ยคือน่าจะเป็นคู่จิ้นแห่ง season เลยคือน่ารักมากเลยนะครับ ตัวละครอื่นก็ออกแบบมาดีนะ คุณภาพงานโดยรวมโอเคนะครับ ภาพสวย C2C เนี่ยทำให้ผมประทับใจเหมือนเดิมนะ ตั้งแต่เรื่องบอจิชาโชแบทเทิลเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ประทับใจอะไรมากนะ แต่ชาโชแบทเทิลเนี่ยผมรู้สึกติดใจกับการออกแบบตัวละครเขามาก ถึงจะดัดแปลงมาจากเกมก็เหอะ Majo no Tabitabi มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Review Anime ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะ ถึงแม้ตอน 3 จะยังไม่ได้เขียนก็เถอะ <laughs> ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？